สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันนะคะกับคลิปนะคะ คุณกับเขาหรือว่าคนมีประเด็นนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวธาตุน้ำช่วงครึ่งหลังกันยายนนะคะ โอเค มาอัปเดตพลังงานกันนะคะ ว่าพลังงานของพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำมองว่าณตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณเนาะน่าจะเป็นอะไรที่อาจจะมีการขัดแย้งนะคะ กับคนของคุณหรือคนที่คุณดิวอยู่นะคะ อาจจะขัดแย้งกันมาก่อนแล้ว หรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ พลังงานเป็น justice หมายความว่าคุณเองอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะ เขาเรียกอะไร ไม่ได้รับความยุติธรรมในบางเรื่องสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณกับเขาก็เป็นไปได้ คุณก็เลยอาจจะมีการเรียกร้องนะคะ ในสิ่งที่ คุยกันแล้วเขาก็ไม่เข้าใจคุณน่ะ คือเหมือนกับว่าคุยกันแล้วมันก็ไม่เข้าใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องสถานะ คุณอาจจะเรียกร้องสถานะจากเขาว่าเป็นอะไรกัน หรือว่า อาจจะเป็นเรื่องที่คุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจด้านทัศนคติก็ได้นะคะ เลยทำให้เราขัดแย้งกันนะคะ ช่วงนี้ คุณเองอ่ะอาจจะถอยออกมาอยู่นิ่งๆก็ได้นะคะ เป็นแฮงแมนตอนนี้คุณอาจจะแบบเหมือนคุณเหนื่อยแล้วก็อดทนกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาพอสมควรแล้วนะคะ คุณก็อาจจะอยากอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวดูนะคะ พยายามแบบรอดูสถานการณ์ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวมันก็จะน่าจะมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เพราะไพ่ Wheel of Fortune กงล้อมาบอกว่า ถ้าตอนนี้คุณเกิดปัญหาอะไรกับคนรักนะคะ ของคุณขอให้คุณทำใจเย็นๆนะคะ มองทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นทางบวกไว้นะคะ เดี๋ยวปัญหามันจะคลี่คลายนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาสิ่งที่ คุณต้องการมาสู่คุณเอง ความรักที่ดีมันจะมีมา แล้วก็อะไรที่เป็นปัญหามันก็จะค่อยๆคลี่คลายไป ขอให้คุณแบบ เขาเรียกอะไรคะ กล้าเผชิญกับปัญหานิดนึงแล้วกันตอนนี้นะคะ ถึงคุณจะเป็นแฮงแมน เป็นคนแบบห้อยหัวรอ แต่ว่าพลังงานของคุณน่ะ มันก็จะมีอะไรดีๆนะ ถ้าคุณแบบอดทนและกล้าเผชิญและผ่านมันไปได้นะคะ คือตอนนี้รู้ว่าคุณนะคะ มีพลังงานของรู้สึกความเหนื่อยเนาะก้าวไม้เท้ามันเป็นพลังงานความเหนื่อย ความรู้สึกท้อ อยากจะเอาตัวเองออกมาจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ อยากจะหลุดพ้นนะคะ The World คุณอยากจะแบบว่าพบกับ สิ่งที่สมหวังอะถ้าเป็นความรักคุณก็อยากจะพบความรักที่ มั่นคงนะคะ ดูแลกันได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยและมีความอบอุ่นเนาะแต่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย เพราะว่ามองอีกในมุมนึงเนาะคนที่คุณคุยอยู่คนรักของคุณแฟนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนไกลจากคุณได้นะคะ The World เนาะอาจจะอยู่กันคนละที่คนไทยอยู่กันคนละจังหวัดคนละภาคนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เจอกันนะคะ หรือว่าเป็นคนไทย แต่ว่าไปทำงานอยู่ต่างแดนก็ได้ หรือว่าเป็นคนต่างชาติไปเลยนะคะ ก็ได้ความไกลเข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะ กับ ความสัมพันธ์ของคุณอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้คุณและเขาอ่ะเกิดอาการคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุณเองก็รู้สึกเหนื่อยกับความห่างไกลนี้ ก็อยากจะเอาตัวเองออกมา อยากจะเอาตัวเองแบบ ออกไปอยู่นิ่งๆ รอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้ในช่วงนี้นะคะ พลังงานเป็นแบบนี้ มี The Chariot กับ 8 เหรียญด้วย มองว่าตอนนี้ คุณเองอ่ะ คุณพยายามนะ จริงๆ คุณก็พยายามกับความสัมพันธ์มาก่อนใช่ไหมคะ คือและตอนนี้คุณก็อาจจะมีความคิดว่าถ้าคุณยังพยายามอยู่อ่ะ มันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ แต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงเอายังไงไง คุณถึงเป็นแฮงแมน เหมือนเป็นคนห้อยหัวอยู่เมื่อกี้เนาะ เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำต่อไปดีไหม มันจะฝ่าฟันอุปสรรคกันไปได้ไหมนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันอาจจะเกิดความขัดแย้งกันค่อนข้างสูงก็ได้ เพราะว่ามีไพ่ Chariot Chariot เนี่ยเป็นพลังงานถ้าความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ คือบางครั้งมันจะเหมือนกับตั้งอยู่บนความขัดแย้ง และมีอุปสรรคเยอะนะคะ อาจจะเป็นด้วยที่ว่าคนของคุณเนี่ย เขาเป็นคนไม่โรแมนติกก็ได้ เพราะพลังงาน Chariot เนี่ยจะเป็นประเภทแบบไม่โรแมนติกเลย แต่ว่าจริงจังนะคะ ถ้าเขารักใครเขาก็จะเอาแต่ใจตัวเองนิดนึง แต่ถ้าเขารักแล้วอ่ะเขาก็จะพร้อมแบบ สุขก็จะอยู่ไปกับคุณ ทุกข์ก็จะอยู่ไปกับคุณเลยนะ พลังงานของคนคนนี้ แต่ว่า อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยแบบ โรแมนติกอะค่ะ ไม่ค่อยเอาใจใส่คุณเท่าไหร่ คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้ว Chariot ก็ยังหมายถึงคนไกลได้ด้วยนะคะ คนไกลจากคุณแน่ๆเลย แล้วก็ มีพลังงานเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะ กรกฎเนาะ นะคะ เขาอาจจะแบบมีความขัดแย้งกับคุณเนี่ยแหละ ด้วยความไกลหรือความที่มันต่างกันและไม่ค่อยเข้าใจกันก็เป็นไปได้นะ ไพ่นะคะ มี Temperance ขึ้นเนาะ โชว์มากับ Hermit มองว่า คุณน่ะทำใจเย็นๆไว้ก่อนเลย ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันอยู่นะคะ ให้คุณแบบกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ นิ่งๆ เขาเองเขาก็อาจจะอยู่นิ่งๆก็ได้ คนของคุณด้วยนะคะ พยายามคิดใช้เหตุใช้ผลพิจารณาเรื่องของเราอยู่นะคะ แต่บอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าไพ่ Temperance ขึ้นนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ คุณเองกับเขาอาจจะได้มีการคุยกันเนาะ คุยกันถึงปัญหา ว่าจะเอายังไง ถ้าอยู่ไกลกันก็อาจจะมีการเดินทางนะคะ มาเจอกันก็ได้ เพราะว่าข่าวบอกว่าจะได้เปิดประเทศเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเกิดอยู่ไกลกันคนละประเทศ เราอาจจะได้เดินทางมาเจอกัน หรือว่าในประเทศเดียวกันโควิดดีขึ้น เริ่มดีขึ้น เราก็สามารถที่จะเดินทางมาเจอมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันได้นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เกิดจากการที่คุณสองคนอาจจะแบบว่าใช้ความคิดเหตุผลนะคะ คุยกันนะคะ ให้เข้าใจว่าเราจะเอายังไง เราจะมาเจอกันเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะทำให้เราแบบเข้าใจกันมากขึ้น จากที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจมีความขัดแย้งกัน อยู่ไกลกัน คุณก็รู้สึกน้อยใจเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาเองเขาก็อาจจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยได้อธิบายอะไรให้คุณฟังเท่าไหร่นะคะ แต่ดูแล้วเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ชาวธาตุน้ำ ขอให้คุณน่ะมีความหวังนะคะ ไว้เสมอ เพราะว่าแนวโน้มก็ยังจะขึ้นไพ่ The World อยู่ดีเห็นไหมคะ เป็นพลังงานที่ดี Queen Cup คือจริงๆ Queen Cups เนี่ยเป็นพลังงานความรักที่ดีนะ ความรักที่อบอุ่นมีเมตตานะคะ แล้ว The World ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณจะพบกับความสมหวังที่คุณรอคอยนะ สุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าอะไรมันก็จะราบรื่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้ายที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ คือคุณทั้งคู่น่าจะคุยกันรู้เรื่องนับจากนี้นะคะ เป็นพลังงานที่แนวโน้มที่ดีนะ เป็นพลังงานทางบวกว่าคุณทั้งคู่จะคุยกันรู้เรื่อง และได้กลับมาหรือว่าได้เจอกันได้ใช้เวลาโมเมนต์ดีๆร่วมกันค่ะ ขอให้คุณน่ะอย่าแบบวิตกกังวลให้มาก อย่าคิดมากไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ เพราะว่าคุณก็อาจจะมีอารมณ์แบบคิดมากบางครั้งบางคราวนะคะ คิดวนไปวนมาว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีแบบเราจะได้เจอกันไหม ระแวงอะว่าเขาจะทำอะไรให้คุณเสียใจไหมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอะไพ่ไม่ได้โชว์เลยนะคะ พลังงานครั้งเนี้ยว่าคุณมีความขัดแย้งกันเรื่อง third party หรืออะไร คือพลังงานไพ่มันออกมาเหมือนเป็นระยะทางมากกว่ากับคำพูดที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันกับคนของคุณนะคะ ขอให้คุณนะสบายใจได้ The World ก็บอกอยู่ว่าถ้าเรามีปัญหากับคนที่เรารักหรือแฟนของเราเนี่ยนะคะ ก็ขอให้คุณน่ะ มองสิ่งต่างๆรอบตัวให้เป็นบวกไว้นะคะ มองสิ่งต่างๆด้วยความรักนะคะ ด้วยความชื่นชม พลังงานต่างๆ มันก็จะย้อนกลับเข้ามาทำให้ปัญหาของคุณน่ะ กับคู่ของคุณน่ะคลี่คลายได้นะคะ คือให้มีความเชื่อไว้เสมอว่าคุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่ารอคอยคนของคุณอยู่ ให้ได้มาเจอกัน ให้ได้มาใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ คุณก็จะเจอนะคะ สิ่งนั้นได้พบกับความรัก ความสัมพันธ์ที่สมหวังนะคะ ไพ่ Oracle Love บอกว่า addiction ว้าว เขาบอกว่าคุณนะคะค่อนข้างจะยึดติดนะ ซึ่งกันและกันนะ มีความหลงไหลนะคะ obsession เนี่ย ความหลงไหล possession แต่บางทีก็ การมีความสัมพันธ์ก็อย่าไปครอบครองกันมากนะคะ คือคุยกันด้วยความเข้าใจ คุณก็ต้องให้สเปซเขา เขาเองก็เช่นกันก็ต้องให้สเปซคุณเนาะ บางครั้งถ้าไปยึดติดตัวติดกันมาก มันก็เขาเรียกอะไรคะ มันก็ไม่ดีเหมือนไม่ได้ให้ช่องว่าง ซึ่งกันและกันนะคะ บางทีต้องปล่อยให้แต่ละฝ่ายได้มีสเปซได้แบบอยู่ใช้เวลาของตัวเองบ้างนะคะไพ่อยากจะแนะนำแบบนั้นนะคะ ส่วนไพ่ Love Oracle อีกใบหนึ่งนะคะ ก็บอกว่า healing นะคะ imagine yourself and your beloved surrounded by light หมายความว่า ให้คุณน่ะจินตนาการว่าตัวของคุณและคนรักของคุณนะคะ ได้มี ความสัมพันธ์หรือว่าอยู่ด้วยกัน มีโมเมนต์ที่ดีร่วมกันนะคะ มันจะทำให้ความสุขของคุณน่ะเกิดขึ้นมาเลยทีเดียว สังเกตไหมคะ ถ้าคุณแบบบางทีคุณ imagine เหมือนกับว่าคิดถึงคนรักของคุณเนาะ โมเมนต์ดีๆที่อยู่ร่วมกันน่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกใจฟูเนาะ เบิกบาน happy ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณยังไม่ได้เจอกัน ขอให้คุณคิดแต่เรื่องราวดีๆ ที่มีความทรงจำร่วมกันนะคะ เรื่องไปเที่ยวด้วยกัน เรื่องกินข้าวด้วยกัน เรื่องอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณ happy นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากมีโมเมนต์นั้นอีกครั้งนะคะ แล้วพลังงานดึงดูดก็จะทำให้คุณทั้งคู่คุยกันดีๆนะคะ แล้วก็ตกลงว่าจะมาเจอกันอีกทีเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นพลังงานบวกที่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นน่ะให้พยายามคิดถึงแต่ในด้านโมเมนต์ความทรงจำที่ดีที่มีร่วมกันกับคนของคุณไว้ให้มากๆนะคะ ชาวธาตุน้ำไพ่อยากจะบอกอย่างนั้น ไพ่ Wing of Soul Sister ล่ะคะ มีอะไรจะบอกคุณ ไพ่แนะนำว่า people that hurt you are hurting themselves โอเค คือคุณต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ ก่อนคุณถึงจะรักคนอื่นได้ แล้วคุณก็ไม่ต้องไปแคร์ว่าใครจะไม่รักคุณนะคะ เพราะคุณต้องมีคนที่คุณรักอยู่แล้วนะคะ คนที่เขาทำไม่ดีกับคุณ ยังไงเขาก็จะได้พลังงานตอบแทนกลับไปในทางที่ไม่ดีเช่นกัน ไพ่ออกมาบอกว่ามันมีพลังงานของดาวอาทิตย์นะคะ และดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัส เป็นดาวที่เป็นความเคารพ ความน่าเชื่อถือนะคะ เหมือนเป็นดาวครูนะคะ ส่วนดาวหนึ่งก็คือดาวพระอาทิตย์ หมายความว่าพระอาทิตย์กับ ดาวพฤหัสอยู่ด้วยกัน ก็ยิ่งเป็นอะไรที่คุณน่ะ จะเหมือนกับว่ามีแต่สิ่งดีๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณนะคะ และคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีพลังงานที่ดีนะคะ มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ในตัว แต่ก็มีความเมตตาอยู่ในตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อคุณมีสองสิ่งนี้อยู่ในตัวผสมกันทั้งความอะไรอะความเป็นผู้นำความบวกกับความมีเมตตาถึงคุณจะเป็นผู้นำดูโดดเด่นดูแบบเด็ดขาดเป็นตัวของตัวเองยังไง แต่คุณก็ยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ในนั้นนะคะ คือคนเรามันต้องมีสองอย่างคู่กันเนาะ เวลาจะอยู่กับคนรักหรือความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเราแข็งเกินไปใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์มันก็จะไปได้ไม่ยืดยาว แต่ถ้าอยู่ด้วยกันด้วยความประนีประนอมเนาะ ไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็ไม่เซนซิทีฟไม่อ่อนจนเกินไป ความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะดำเนินไปได้อย่างแบบ เรียบๆได้แบบ smooth อ่ะก็คือดีนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำไพ่บอกว่าให้คุณน่ะคือมีทั้งสองสิ่งด้วยกัน มีทั้งความแข็งบวกกับความ soft นะคะ นุ่มกับแข็งมาเจอกันมันก็จะพอดีใช่ไหมคะ พยายามนะคะที่จะ balance ตัวเองให้เยอะๆนะคะ คือ healing ตัวเองก่อน มาอยู่กับตัวเองได้นะคะ เป็น Hanged Man เนี่ยรอดูสถานการณ์อยู่กับตัวเองได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ จะต้องเขาเรียกอะไรคะ พยายามคิดบวกไว้ตลอดนะคะ พยายามมองสิ่งรอบกายของคุณให้เป็นในแง่ที่ดีนะคะ อย่าเอาพลังงานลบเข้ามา แล้วเดี๋ยว The World มาบอกอยู่แล้วว่า คนรักของคุณ ก็กับคุณก็จะได้มีเวลาที่จะได้อยู่ร่วมกันแน่นอนในอนาคตอันใกล้นะคะ เพราะแนวโน้มมันดีอยู่แล้วนะคะ โควิดก็ต้องมีวันจบสิ้น ถ้าอยู่ไกลกันเราก็ต้องได้เจอกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีพลังงานบวกๆไว้มากๆนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ ให้เปิดใจให้กว้างๆนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครทุกท่านนะคะ ถ้าอยากปรึกษาส่วนตัวดูส่วนตัวระบายส่วนตัวนะคะ เชิญนะคะแอด กรุณาเลยแอดรายละเอียดได้ที่ description ข้างล่างนะคะ ก็ปรึกษามาทักทายคุยกันได้นะคะ ผู้อ่านยินดีเสมอนะคะ ขอให้ทุกท่านเจอความรักที่สมหวังนะคะ ชาวธาตุน้ำขอให้สุขภาพทุกท่านแข็งแรงนะคะ ตอนนี้ฝนตก บ่อยก็ ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ คือพยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ กับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิก มีนนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ